ชานเกมเมอร์เฮ้ยเด็กอีกแล้วเด็กอีกแล้วเด็กอีกแล้วเอาอยาไปทิ้งเราไว้อะเพื่อนเฮ้ยเอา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 ตัวโอ้ยตัวก่อนตายโชว์มากโดนประตูปิดอัดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราเป็นเด็กเกเร นแล้วเรามาเป็นเด็กทุ่งอะทุ่งใช่ไม่รู้เลยนะไม่รู้กติกาเลยเนี่ยมาแบบไม่รู้อีโนอีเนี่ยไปไหนอ๋อเอ้อเอออะไนเนี่ยคือออะะไรโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยพระธานมันเฮ้ยหนูเป็นเด็กดื้อจะไปไหนจะไปไหนไม่ น้อจะเนี่ยจากที่นี่เหนืไม่อยากออกค่ะไปเนื้ไปเน้อไปนื้อจะไปจังไงต่ออ่ะจะไปยังไงต่อไปยังไงเนี่ยไังไงเนจะไม่ได้จะไปังไงเี่ยก่าเ่ครอเ่รองง่ไงเฮ้ยมประชาแล้วดิเฮ้ยุก่อนคุยกันก่อนั่อี่ไม่ได้ไม่ได้คุยกันก่อน ขอโทษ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 อย่าอย่าเอือยโดนเอาเออหาหากแล้วหาอีกแล้วเด็กสองคนนะได้เอ้ยปิดประตูได้ด้วยจะไปไหนไหนจะไปไหนไหนจะไป่ยู่ไหนเลยเอินเยโอ้ยเปิดมาเปิดมาเฮ้ยบวยอะไรอะไรอะไรเสร็จแล้วเด็กน้อยเดี๋ยวรอสายแล้ว

เฮ้ยเจังหวะเนี้ยมันจะให้โอกาสเด็กวิ่งหนีก่อนใส่สไกแล้วไปแล้วเผด็จกานล็อกกันแลพุ่งหนีพุ่งหนีเอ้ยเอ้าทำไมตัวแข็งเอ้าเอ้าแบงคโอ้อะไรอะจะไปไหนอ่ะจะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าเฮ่ยบอยเฮ้ยเฮ้ยฉลาดฉลาดพุ่งสวนทางเหรอพุ่งหนีดาวแล้วเนี่ฉลาดมีทุกเล่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเล่นเป็นแล้วดิเล่นเป็นแล้วดิเฮ้ยเฮ้ยเฮโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดือดเดือดเดือดเดืยดสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวลอยเดี๋ยวร้องเป็นมาน้อยเลยเอ้าเป็นเฮ้ยหมี่ได้เป็นแล้วล้อล้อล้อจะปิดประตูได้ปิดประตูได้ถ้ามันปิดประตูได้เดี๋ยวดูหลักเห็นคนอื่นเล่นไงเห็นคนอื่นเล่นเคนอเล่นเนี่ยปนดปิด อ๋อไมรู้แล้วว่าเด็กอยู่ไหนนี่พาเล็ดเอ้าช่วยเด็กช่วยชุวยช่วยอ้าวเรียบร้อยเฮ้ยคนนี้มันเดินแปลกๆโอ้โหเล่นอะไรจะจับเอ้ยเอาเนี่ยมันปิดมันปิดหนีได้มันปิดหนีได้เออเออเข้ามาทำอะไรตรงนี้วะหรอาฮาร์ล็อกมาจะฟังอยู่ไหนเอ้เราจะไปไหนเราจะไปไหนจะเห็นไหนนะ เด็กอีกแล้วเด็กอีกแล้วเด็กอีกแล้วนี่ดิเอ้าอย่าไปทิ้งเราไว้อะเพื่อนเฮ้ยเอาเอาเอาตัวอ่อนตัวอ่อนตายเ้ยโจนแล้วโดนประตูปิดอัดโอเคไหมฮะโอเคไหมโอเคคุณผู้ชมเก่งเก่งโอเคกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะฮะถ้าใครชอบแมพนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะบายบาย 哟。<Whoa. S 2> uh, nah.